ดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนค่ะ สวัสดียามเช้าพี่น้อง อยู่กับช่องตองอูลู่ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ
หยัง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
หลังนี่
ตำแจ่วพริกดิบ ผักสดๆ จากคุณแม่วี พี่น้องทางนครพนมค่ะ ปิ้งเขียดคุณพ่อทองใบค่ะ
มาพี่น้องมาพี่อะ
นึ่งปลาพี่น้อง
พี่น้องมา เอฟซีทุกคน กินข้าวนำกัน
เอฟซี แฟนคลับ แฟนหมอลำ สุผู้สุคนมากินข้าวนำกัน มากินข้าวกับคุณแม่กิตตา กับคุณพ่อทองใบค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า กินข้าวเช้ากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหนียวอีหลี
<laughs>
เหนียวอีหลี เอานึ่งปลาเนี่ย มากินนึ่งปลา
เดี๋ยว อ๋อ มีขอคำเดียวไปเหรอ
อีหยังคือกินแต่ขา
<laughs>
อีหยังก็กินแต่ขามัน
เอาก็กินหัวเนาะ รสหัว
คุยเอาแก้วมันก็เห็นหรอก
มาเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่เลย มาเชิงรถเอาเลย
แล้วสั่งเพลงงาน เพื่อนอยู่บ้าน
บ่มี
ไปเอาไปไว้ใส่ละ
ไอ้เหี้ยง เราไปแล้วนึง
อีน้อยไม่หันเลย
ไผ
อีน้อย
บ่
ที่น้ำขวดมันสุดๆ ก็เลยมาอยู่นี่เสีย
แล้วก็ว่าอีน้อยว่าข่อยมันมีสบาย
โอ้ย เขาไป
เห็นในเฟซ เห็นในเฟซ
โอ้
ร้านเกษตรในเฟซเขาก็สิว่า ไปเบิ่งสบายเนี่ย ว่าบ่สำบายก็สิว่าไปจ้ะ
เลือดเข้าไป เลือดเข้าไป ไม่รู้นะ
โอ้ย หัวมันหวานๆ เต่า
หวานกินด้วย
<laughs>
บ่กิน ข้อยก็จะหามาก ซื้อมา
น้อง
เสียเกียร์มาให้
เจ๊แดงจึงอยู่ ว่าน้องไปซื้อแล้วซั่นน่ะ ไปซื้อแล้วเฮ็ดไหนบ่ฮู้จักว่าเจ้านี่ซั่น ขันน้ำมันไข่เนาะคืออีคักนอนเนาะ
อันนั้นแต่งสามผู้ นั้นแต่
เนี่ยรอนั้น ปูใจเห็นดิ ยังออกหลายตัว สมาชิกข้างหลังจนรอนายละด่าน
เพิ่นไถตัวรอหน้าไผตีรอหน้าไผย่อมไถ
มันก็มีคือเก่าหั่นล่ะ รออันนี้
ขึ้นจากขี้ไถนั่นแหละ มันขึ้นจากขี้ไถ
ขึ้นจากขี้ไถขึ้น
พ่อไม่ได้ไป พ่อไป
เนี่ย ขี่ไปหลังอัน
ต้นมาเด้อต้นเด้อ
บ้านนึงไอ้สยามนี่มันสิอึดอยากเขียด
นั่นบ่ ที่ไปลอยแหกนี่แหละ
ปากก็แซ่บเลย มันบูด
มันบูดหรอก มันหนาว
บูดเนี่ยหนาวหนาว มันหนาวก่อน
อันมัน
แซ่บบ่ผักกาดแก้ว
มันแซ่บตัวเนาะ มันอ่อน
มันบ่ขม มันหวาน มันกรอบ ฉันกินมื้อแรกฉันกินไปสามหัว
กินกับตำบักกอก
กินกับตำบักกอก
กูจะไป
เบิดไป
เดี๋ยวท่านเดี๋ยววันนั้นกูจะไปซื้อปลามาห่อก่อน ซื้อรถ
บ่เอาเบี้ยมาปลูก ว่าสิขอเบี้ยนำลาวอยู่ เอา
ขอ
แม่เพิ่นแม่งหูดอก
ไป
เอาเบี้ยมาให้ยายอ้นปลูกก็ได้ ยายอ้นละมักปลูกเลยเหรอนี่จังซี่ อยู่พุ้นก็ปลูกแต่จังซี่อะ แล้วบ้านนั่น คันสิเปิดร้านตำบักหุ่งนั่น ผักนั่นบ่อึด คนกินแต่นี่มันแซ่บนี่ ห่อปลานี่ มันมีแบบหัวแล้วก็แบบอันนี้
จังว่าเพราะว่ามันคือกว่าเขาคือยังผักกะหล่ำแท้ดีกว่า
หั่นล่ะ
ต้นนี้ค่ะ
หาแม่นซะ
น้ำบีม น้ำบักบีมหน้าบ้านพุ้น
เบิ่งมันแน่เด้อบีม
แล่นต่ำรถเขาเด้อ
มันบ่สนใจเลย อยากขี่มาโรงเรียนมันไปจนได้ห้องน้ำ
นี่รถหยัง รถมอไซค์
รถน้อย
ช่วงยามได้ใช่ปะ
มันอ่อน
บ่มีแข้วเจ้าก็ยำได้นี่ มันบ่กรอบ
เออ
อย่าไปใส่ปลาแดก อันตำที่เขาเอิ้นแจ่วด่าน เขาผัดไทยบ่ เขาใส่น้ำมัน คุยเอาจังซี้ คุยเอาจังซี้เนี่ย
เสียงบ่ใส่
ใส่จังได๋กระเทียม เฮ็ดแจ่วด่านนี่ไปใส่กระเทียม ใส่หอมบัวตั๊ว
บ่
เขาว่าให้กินอยู่เด้ เขาบอกให้ข้อยกินอยู่ เขาว่าพวกที่เลือด
กินนะ
กินกระเทียม
ไปต้องกินอยู่ก็กระป๋อง เสียงหัวหอม
เดี๋ยวต้องกินกับ
เจ้า ก็กิน
โอ้ย ปวดเจ้า
บักถั่วก็กรอบอยู่เนาะ
ต้นนั้นมึงบอกเมื่อ โอ้
อันนี้อยู่ฝั่งไทย ฝั่งว่าฝั่ง
เอาใส่หัว ใส่หอมหน่อยเนาะ กินกับผมด้วย
นี่แม่
เขากินซะละลูก ข้าวเหนียว
กินไปเพื่อหลายๆ ตัว มีขาดน้ำพริกแดงเนี่ยสิได้ปานนั้น
บ่ได้แล้ว
มันได้ตากแดดไม่เห็นน่ะ
ฝากพี่ต้นน้องแล้ว บักพริก
ฝากพี่น้อง
ฝากพี่น้อง อันแบ่งกันไปกินตั๊ว กันไปขายมันนั่น กินบ่ทันก็เน่า บักพริกมันบ่แม่นบักพริกแดง
มันแม่นพริกแดงตากแดดมันบ่
บักพริกดิบมันก็สิเน่าไว้โดน อีกหน่อยมันก็
พอเอาม้วนใส่ถุง ม้วนถุงอีกเข้าตู้เย็นแล้ว เพราะว่าเข้าตู้เย็นแล้ว
ไว้ในตู้เย็นมันค่อยสิบ่เน่า
ก็ได้กิน
รอของมันด้วย
โดนก็ได้หลายมื้อ เอามาขอตู้เย็น
โอ้ย คันแม่นพริกอันนั้น แดงนี่ตากแห้งแล้ว
ไม่หน่อยหรอก มันเป็นสามถุง
อยู่พุ้นเพิ่นปลูกหลายบักพริก
ให้เป็นสามถุงเลยเหรอ คือไม่ใช่งาม แต่ว่าเขาป้านที่วิแต่สวรรค์เนาะ ที่เรื่อยๆ
ดกคือหยัง ของยายวิยังขึ้นเป็นพุ่มเป็นพวงแตกดอก จนว่างาเอ็น แต่ว่าเพิ่นว่าปลูกกินหรือว่าปลูกขาย ยังว่าบ่ได้ปลูกขาย ปลูกไว้ถ้ากิน เพราะว่า
กิน
อ๋อ แล้วก็เก็บเฮ็ดพริกแห้งพริกหยังไว้ล่ะเนาะ อันนี้ว่าเอาไว้แต่ต้อนพี่ต้อนน้อง แล้วก็ยังว่าอยู่ ผักจังซี่เต็มอยู่สองไฮ่นาพุ้น งัวเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงยากเนาะ มีแต่ปล่อยออกจากคอก มันก็ย่างกินของนี่ มันก็กลับคืนมายามมื้อแลง ทั้งงัวทั้งควาย อยู่บ้านเฮาบ่มีแล้วหม่องเลี้ยง มันต้องได้ไปเลี้ยงอันนั้น ปล่อยเลี้ยงเยอะ ปล่อยเลี้ยงปุ๊บก็เสียปุ๊บ บ้านเฮา อยู่พุ้นเขาเพิ่นอ้อมฮั้ว ที่ไม่ใช่เพิ่นอ้อมไปเบิด อ้อมข้างอ้อมแอว มีแต่คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเบิดเนาะ
เขาเพิ่นอ้อมไว้มันไป
มันอ้อมไว้อะ อ้อมแล้วมันก็ออกมา มันก็อ้อมมา
มีหญ้าสิเดี๋ยวไปที่เป็นเป็น
นี่มันเปียงไม่หยาม ฝนตกก็สิมีอะไรเนี่ย โอ้ย แซ่บ แจ่วบักพริกดิบ กับนึ่งปลา
คุยเอา เดี๋ยวไว้ มันจะคักติ
มื้อแลงมันสิออกได้
เอามามื้อแลงน่ะออกหลาย เพราะว่าฝนมันตกนี่เลย
มื้อแลงให้มันมัน ปิ้งเขียดแซ่บ
หวานอยู่แล้ว
เยี่ยมตามอยู่
มันเต็มถุงเขียวเลยมื้อแลง
ไอ้มื้อแลงเอาแต่ขาตุ้ยมันออกมา
แต่ขาตุ้ย ตัวเบิ่งเนี่ยกินแต่ขาตุ้ยแล้วก็เหลือไว้แต่หัว หัวบ่กิน
คุบเอาแต่ขาตุ้ยน่ะมื้อแลง
ไม่ กวาดนี่อยู่ไส
หัวโตบ่กิน กินแต่ขา
ย่าตั้งแต่กี้ โอ้ย อีพ่อใส่มา โอ้ เดี๋ยวมาเช้าเสียมสิ ตาย เอาเลยเสียมที่ละ ย่าง นั่นมันขึ้นกวนไว้
ตากแห้งไว้เสือ
ตากแห้งไว้ ยามอยากมันสิก็เอาลงมาย่าง
มาอุ่น
อุ่นแล้วก็กิน แซ่บคือเก่า จำได้ย่าเฮ็ดให้พ่อกินแต่น้อยๆ ให้คือละเขียด ให้กินด่วน
เนี่ย
เขียด เออ
เอ้ย เขา
เขาบ่กิน เขาก็เอาขึ้นกวนไว้นี่ จังซี่ ขึ้นกวนไว้ แล้วสมัยข้อยเป็นเด็กน้อย อีแม่เฮ็ด กับอาไหมกับยายหวังนี่
อย่าเอานี่มาไว้ตรงนี้
ยายหวังไปนี่ ยายหวัง ข่อย อีไหม ส่วนยากกัน
ยายหวังเราสบาย
โอ้ย วาสนาเรามี
ของที่เจ้านี่แหละ คู่กหมู่
บุญญาวาสนาเราหลาย
คู่กหมู่ที่นี่ ถูกรางวัลที่หนึ่งหนูพ่อใครเนี่ย
ทุกข์ก็ซ่างมัน ว่าแต่ลูกเต้าหุ้มหอมกันอยู่ ข่อยดีใจแล้วข่อย ว่าแต่ลูกเต้าฮักกันหุ้มหอมกัน เป็นก้อนกัน ข่อยดีใจโลด ข่อยอยู่แบบภูมิใจข่อย
ตัวแตกเหรอโทรศัพท์
เออ
นึ่งปลาตำแจ่วพริกดิบมันแซ่บเนาะ
แจ่วนี่ล่ะเขาเอิ้นแจ่วด่านลูก ปลานิลตัวนี้แห้งแซ่บ มันจำใส่ได้จังซี่ แซ่บก็ซื้อปลาเผามากินอันหนึ่ง ก้อนหนึ่งมื้อนั้นกะหล่ำดอกสองดอก เอาอีเตยกินผู้เดียว เกือบเบิดเนาะ ดอกบักใหญ่อะ ดอกหนึ่งอะ แต่ว่ากูเฮ็ดหยังกินเข้าไปว่ามันแซ่บแล้วอีน้องเตยกับน้องเอ เอาน้องสอง แล้วป่นปลาดุกมันยังพากันคุยเอาจนเบิด วันแค่นี้ก็ได้คุยเอา แจ่วพุด นี่ไปจำมันเจียวดัน มันจึงบ่เห็น คุยเอา
เด้น้ำบ่ทันของมันให้เขา
น้ำมัน <coughs> เดี๋ยวจักติก
โอ้เอา
เอาสิ
โอ้เอาหรอก
น้องแนนมาส่งน้ำกับผัวบ่ล่ะแมว
เดี๋ยวก็เห็นเขา
มาแต่ผัวเติม
ผัวมันเอาไปทำเงินมันนี่งวดนี้ 60
มันมีคนอยู่
เอามึงคนอยู่บ้าน
ว่ามีนั่น
กลับขึ้นมาอีกเมื่อ
ว่ามีเราก็บ่ยากดอกอันผัวไอ้แนนนั่น ว่ามีเราก็ค่อยอันนั้นนั่นนี่เด้
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อ
บ่เป็นหยัง
บ่ยากก็เกรงใจเขาคือเก่า
เพิ่นบ่เห็นอยู่ เพิ่นก็บ่เอิ้นคือซุมอื่นนะ อ๋อ เบิดซองใหม่แล้ว
ส่วนอยู่พวกนี้ไป 3 โมงแล้วไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำ
ถ้าเขาไป 3 โมงก็ทันเขา
บ้านเพิ่นอยู่ไส
จักพ่อบ่เห็น
บ้านเพิ่นอยู่ไส คือแม่
จักบ่รู้
แต่พ่อบ่เห็นว่ะ
ก็ลักเลาะทุกแผง
แต่พ่อบ่เห็นบ้านมัน ว่าไปเป็นกำลังใจให้กัน
อ๋อ เพิ่นซอยเฮา เพิ่น อันเฮาซอยโตแหละ เพิ่นซอยเฮา เฮาซอยเพิ่น เบิ่งแยงกันแล้วอยู่กินนำกันเนาะ
โอ้โห อันนี้เราก็เพิ่นอยู่เนาะ พอๆ กับอยู่กินนำกันมันจะน้อยเนาะ แต่เราเห็นอ้ายไปเฮ็ดงานนั่น ว้าย พ่อใหญ่แม่ ว้าย พ่อใหญ่แม่อยู่
ว่าสิเฮ็ดอันนั้นได้ติ เคยเป็นแต่พ่อค้าพ่อขายเนาะ
จะมันเอาทุกอย่างเนาะอ้าย จะมันเอาทุกอย่างเนาะอ้ายอยู่
จะเฮ็ดก็บ่ได้แล้ว ขายของบ่ได้เด้
อ๋อ โอ้ แก้วเบิ่งเบิ่งให้
ตุ้ยเอา กินได้ โอ้ย
มันบ่เผ็ดเนาะ มันก็คุยได้ตัว
มันเบิด
เอาคันเทเขามา เลี้ยงแล้วก็ที่ตัว
ละแกะ กินเบิดละกันมือออก อ่ะ อิ่ม คั่นไว้พอ เอาจุกให้มันเบิดแล้วนะ คนกินแล้วหมาก็กินตัวบัดนี้ อ่ะ โอเคนะคะพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อน กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็สิเฮ็ดเวียกซักผ้าซักแพร พบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปหน้าเนาะ กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินข้าวกับปิ้งเขียด ปิ้งเขียดคุณพ่อทองใบไปไต้ คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เมีย เอาลูกเอา
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง